สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อๆ สาวหล่า สาวลาวบ้านตาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง พบกันมื้อนี้กะมาต่อจากคลิปเมื่อกี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์มันฮ้อนแล้วมันกะเด้งออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ที่เฮือนน้องธงคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะสิไปเมี้ยนเฮือนใส่น้องธงเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะมาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มันเด้งออก เจ้าคือบ่ต่อกันเลย
สบายดี โอ้ย
สอนหน่อย ครูธงสอนหน่อย
เนาะ
โดยจะทำความสะอาดใส่น้องธงเนาะ นานๆ ทีปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่งเด้อ ขออนุญาตเด้อพ่อบ้าน
นี่ นี่ น้องธง
เอานี่ออกก่อน
ตู้ลงมาพี้ นี่ได้แม่ขับพาเลย
เดี๋ยวใกล้จะได้ของแล้ว
เอาปัดตัวฝาออกก่อน ปัดทางฝาน่ะออกก่อน
โอ้ อันเอารถขึ้นทางหลังบ่
แม่น
โอ้ ขึ้นทางหลัง
เอารถขึ้นไว้เฮือนครัว
เพราะว่าจะเรียกว่าเอาขึ้นทางหน้า
นี่กะปูเด้
นี่แหละน้องธง หาม หาม
เขา ยังนี่สิปิ้งเป็ดบ่นี่
ปิ้งเป็ด
เอาเตามาให้ปิ้งเป็ด
ขึ้นเอาได้ปิ้งเป็ด
ต่อไปแล้วสำคัญ เอาปู
เอาไว้ก่อน
เล็กกล้ามาดู ต่อเปิดตัวนั้น
อันนี้เก็บขายก็ได้เด้อ ไข่เบียร์ ซื้อได้ เงินนั่น บ่าวขี้เกียจเด้ ซื้อพลาสติก
ให้ขี้ฝุ่นบอก
ผักตบ ดอกผักตบ ผักตบใหญ่
ผักตบ ผักตบชวา นี่แหละเวลาเขาเลี้ยงกบก็ได้ อันนี้เขายังบ่ได้ถ่ายน้ำมัน
เดี๋ยวถ่ายแล้วทีหนึ่งตัว
มันควันไปหน่อยหนึ่งก็ลงแล้ว
เดี๋ยวก็สิถ่ายอีก อนามัยไปติดต่อแล้วก็อนามัยอ่างปลาต่ออีก อนามัยแถวนี้เล็กๆ น้อยๆ ไป
จัดไปให้เสีย มีแต่ตะปูนะท้องเอ้ย
ไม่คอยกัน
ได้ตะปูน้อยบ่
มีอยู่เฮือนน่ะ แต่ว่าไม่เลย เขาบอกเนาะ
ยาเราเวลาเราจะปัดกวาดคนเดียวเนาะ
เช็ดมัน
ทำมากันเดียว
ເອົາແນວມາໂຕ່ງກັນເດີ ເພາະມັນມີຕະປູນຳ.
ໂຕ່ງໃສ?
ໂຕ່ງຂີ້ດິນ.
ເອົາ ຄືວ່າໂຕ່ງ?
ເອົາ ມັນມີຕະປູນຳເດ້ ຢ້ານລົດຢຽບ ເຜື່ອມັນຢາກໄດ້ຕະປູຫັ້ນນະ.
ເອີ ນີ້ມາອີກ.
ຄົນນີ້ບໍ່ສາກມັນດອກໄວ້ຖືກນະ ຖືກນ້ຳມັນດອກໄວ້.
ນີ້ຫາມຕຽງເຂົ້າກ່ອນ ມາ ນີ້ຫາມຕຽງເຂົ້າ. ເອີ ແລ້ວຄືວ່າປິດຄລິບແທ້ມັນ.
ປິດໄວ້ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເປີດໃໝ່ກໍໄດ້ ເພາະວ່າ
ເປີດອີກກໍໄດ້ ອີກສອງຄລິບ.
ມາເຮັດສອງຄລິບນີ້. ມານ້ອງ
ນີ້ ຈ້ຳ ຈ້ຳຕົວສີແດງໆ.
ມາ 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 ຍ່ອຍກັນນະ.
ເອົາ ລະວັງ.
ເອົາ ເອົາ ເນາະ.
ພັກແລ້ວ ພັກແລ້ວ ບັດນີ້ຢາກນອນຫຼິ້ນກໍນອນ.
ສະຫວ່າງສະເຫວີຍກວ້າງເນາະ.
ຢາກຕີລັງກາຫຼິ້ນກໍຕີບັດນີ້. ເຢັນເດ້ບັດນີ້ ເຮືອນນ້ອງທົງນີ້ຕັ້ງເຢັນເລີຍ ແບບມັນໂລ່ງເລີຍເນາະ ບໍ່ມີ
ແມ່
ລວດເລັວທັນໃຈ
ຕອນຕີເດ້
ຄົນງານເຮົາ.
ເອີຍ ເອີຍລະ
ສັ່ງປຸບໄດ້ປັບເລີຍ
ມາມັດຢູ່ໃນນີ້. ເອີ ໄປເອົາເລີຍວະ ໄດ້ວ່າ
ເອົາເຂົ້າຕີ
ຕອນຕີເຮົາຊິເອົາອັນນີ້ເດ້ນີ້
ມາ ເອົາໄປຊິປັດ ເອົາລະ
ເອົານີ້ເດ້ ມາ ມາ ເອົາຕາກເຄື່ອງ.
ເຫັນໜ້າຕາກເຄື່ອງ. ເວລາເຈົ້າໃສ່ທໍ່ແລ້ວເດ້ ເຈົ້າກວດໄວ້ເດີນ້ອງທົງ ສາຍທໍ່ ກວດໄວ້ທາງຫຼັງມັນຈະງາມ.
ຫຼືວ່າຫາເຮັດຫຍັງເກາະກໍໄດ້ ແລ້ວຄ້ອງໆໄວ້ກໍໄດ້. ໝາກມີ້ມັນຊິບໍ່ງາມບໍ່ເນາະ ຕົ້ນໝາກມີ້.
ຕົ້ນໝາກກ້ວຍໄດ້ຊິງາມ.
ໂອ້ ເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ຍ້າຍແລ້ວ ຕ້ອງຊິບໍ່
ໂອ້ຍ ຍ້າຍແລ້ວ.
ຕົວບັກໃຫຍ່.
ເອົ້າ ທາງອັນ ຕະຫຼອດລະຊິຫາມ
ແມ່ນະ ທໍ່ນ້ຳນະ.
ຕົ້ນກ້ວຍແລ້ວ
ຕົ້ນນີ້ແລ້ວ.
ເອີ ໜ້າບ້ານໃຫ້ເປັນຮົ່ມ.
ເຂົາຮຽກຕົ້ນຂະໜູນ. ມາໃສ່ເລີຍ ຊິປັດເອົາໄວ້.
ຂ້ອຍຊິກວນທໍ່.
ເອີ.
บ่แม่นคาใน เอียงเอียงลงตรงมัน ไว้ตากเครื่อง
โดยเนาะพี่น้อง กะหาก็ได้ 6 นาทีเนาะพี่น้อง เบิ่งน้องน้ำฝน โอ้ พากันเล่นอะไร
เราปูพื้นในเวลาที่แล้วเฮาซักไว้
บ่มี
เพราะว่าข่อยทาแล้วบ่มี
นี่
ก็หลอดละสีเอาตู้มาไว้เนาะ บอกมันเลย จากว่าหลอดแล้วเอาตู้มาใส่ เอาไว้หลังตู้ก็ได้เนาะ เขาเปิดเฮ็ดนี่
เพราะเฮาอันตอกตะปูตรงนี้ก็ได้
เฮ็ดบ่อนเกาะ
เฮ็ดบ่อนเกาะ เอียงๆ ถ้ามันแดดเฮาก็จูดนำเนาะน้องธง ทางหลังยังเป็นป่าอย่างงู
กระตอกอะไรน่ะ กระตอกออกเลยว่างาม
บ่ มันตอกคนละข้าง ตอก
ออกเลย
มันงามดมของมันเนาะ
เหลือมือเลยนี่ ลงลง
เออ วางไปนี่
เจ้าหน่อยจังที่จับใส่ตู้
โดยเนาะ
ยังสิดึงออก
ตู้ไปแล้วก็เอาวางขึ้นหลังตู้
มื้อนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันอยู่เฮือนพ่อบ้านธงเนาะพ่อแม่น้อง
สองคนหาได้บ่นะ
บ่ได้เฮ็ดนะ นั่งธงมา
ตลาดเจ้าว่าคนสิไหวบ่
ไหวบ่
ย้อนได้ไหม
ไหวบ่สะดวง มาซอยแหน่ลูก
ได้อยู่
ได้อยู่บ่
สะดวกเก่งเลย
แม่นแหละ น้อยก็น้อยแข็งแฮงเนาะ
หน้าหวานนี่ก็ได้
เอาน้องน้ำฝน โดยบ่ดื้อเด้อลูกเด้อ คันสลัดตัดคลิปคือสลัดตัดเป็นเนาะแม่เนาะ ยังหากันเรียนเนาะ หากันเรียนถ่ายคลิปอยู่เนาะ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ
เอ้า บ่ถึงเลยวะ เอาเห็ดสาวตากเครื่อง จับดู
หยิบไปก่อนเลยจับ
ที่ตอกจะบอกหรือว่าเชือกมัด
อ๋อ เชือกอันนั้นแหละมีอยู่น้ำมัน
ເຂົາບໍ່ ມັນບໍ່ງາມ ຈັ່ງໃດເຂົາກໍເວົ້າອີກວ່າຊິຕາກເຄື່ອງໃນນີ້.
ເພື່ອຜ້າຫົ່ມເດ້. ເອົ້າ ເຈົ້າບໍ່ຊັກບໍ່?
ຖືກຕ້ອງ ຖືກຕ້ອງ.
ເອີ ນີ້ກໍໄດ້ຢູ່.
ໂດຍ.
ໃສ່ຢູ່ໃນເນາະ ໄວ້ຕາກເຄື່ອງເນາະ ໄວ້ຝົນຕົກມາແລ້ວ
ມີບ່ອນຕາກ
ມາມັດໄວ້ຢູ່ໃນເນາະ.
ເຮັດບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງມັນຕົກມາ ມັນແມ່ນ.
ຍາມແລ້ງເພິ່ນກໍຊິເອົາອອກໄປນອກເນາະ.
ຍາມແລ້ງກໍຕາກວັນນີ້ແຫຼະ.
ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ໂດຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທີ່ເພິ່ນເຮັດໄວ້ກໍກັນໄວ້ເວລາຝົນຕົກແດດອອກກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຄັນຝົນຕົກກໍເອົາເຂົ້າມາໃນນີ້
ພໍໄດ້ບ່ອນພາດບ່ອນຫຍັງເນາະ.
ແມ່ນ ຄັນມັນແຫ້ງແລ້ວກໍເອົາເຂົ້າໃນເຮືອນ ວ່າຊັ້ນຊະ.
ເອີ ຊິເອົາໄວ້ເທິງຫຼັງຄາກໍເອົາ.
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເວົ້າຫຼິ້ນເວົ້າຫົວເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໄອ້ໝ່ຳກໍວ່າຕະຫຼົກເລີຍ.
ເທິງຫຼັງຄາ.
ມັນຈຶ່ງແຫ້ງໄວ.
ມັນຈຶ່ງແຫ້ງໄວ ມັນຮ້ອນເດ້.
ໂອ້ຍ ຮັບຮອງເລີຍ ຂຶ້ນເທິງຫຼັງຄາ.
ຢູ່ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ແລ້ວເຮົາກໍເອົາໄມ້ມາຄ້ຳໝ່ອງນີ້ເດ້.
ບໍ່ ໄມ້ຄ້ຳກໍເອົາມັດດີໆກໍໄດ້.
ບໍ່ ມັນກໍໄຫຼ ເອົາໄມ້ມາຄ້ຳ ຄ້ຳ ມັດໄມ້ໃສ່ເດ້. ເວລາເຮົາຕາກຜ້າຫົ່ມ ຍັງພາດຜ້າຫົ່ມໃສ່ມັນກໍອັນນີ້.
ແລ້ວຊັກຜ້າຫົ່ມມັນຈະມາຕາກຢູ່ນີ້ກໍຄັກໄດ້ນະ ບໍ່ຄືເສື້ອໄປຫາຕາກ ເສື້ອນີ້ມັນຊິເອນ ແຕ່ໄມ້ມັນບໍ່ເອນ.
ແມ່ນ.
ເນື້ອຊັກຜ້າຫົ່ມກໍໄປຕາກແມ່ນກໍໄດ້.
ບໍ່ໃຫ້ມັນຕິງແດ່ ທາງນີ້ຫາບໍ່ທັນມັດ.
ບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນຕິງ.
ໄມ່.
ດຽວໄປຊົມເວລາຕາກເຄື່ອງໄປໄດ້ອີກເລີຍລະ.
ກະຄືເຮືອນໝໍລຳເລື່ອງອະໄລພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ດຽວຊິພາໄປສ່ອງເບິ່ງເຮືອນເວລາ ມານີ້ກະຍັງບໍ່ເຄີຍເຂົ້າເຮືອນຈັກເທື່ອ.
ໂດຍ.
ແບບວ່າບໍ່ກ້າເຂົ້າແດ່ນະ ບໍ່ເຫັນເຈົ້າແລ້ວກໍບໍ່ກ້າເຂົ້າ.
ແມ່ນແລ້ວ ບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ເຮືອນ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເຊົາເອງເດ້ນ້ອງທົງເຮີ ມັນແໜ້ນນີ້
ເຮັດຫຍັງເອື້ອຍລະ ເອົາຖ່ານຂາຍບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ສອບເທົ່າໃດລະ?
30.
30 ປະມານ 60 ບາດ ນ້ອງເອີຍ.
ເຈົ້າ
ແລ້ວແຕ່ເງິນຂຶ້ນເງິນລົງ.
ຕັດເງິນຢູ່ໃສ?
ອັນບໍ່
60 ບາດ ຍັງ 50 ບາດ.
ທີ່ລົດໄປເລາະຕັດແຖວນີ້ເດ້
ທາງອອກມານີ້
ທີ່ເຂົາບຸກເບີກຫັ້ນເດ້.
ສູງແດ່ ຂຶ້ນລົງ
ແຕ່ວ່ານີ້ເຂົາ ດຽວນີ້ເຂົາໃຫ້ຜູ້ອື່ນຕັດແລ້ວ ຜູ້ທີ່ວ່າເຂົາມີຈັກສະຕິງຫັ້ນເດ້. ເຂົາແບບມັນເປັນຕັດມືແລ້ວມັນຊ້າຂອງເຂົາເນາະ ເຂົາຢາກເສຍພື້ນທີ່ດິນຫັ້ນນະເນາະ.
ເຂົາເມື່ອກີ້ນີ້ໄດ້ຈັກສອບ?
20 ມັນບໍ່ໄໝ້ນຳຫັ້ນນະ.
ກະລົງທຶນໄປກະຊື້ໄມ້ເດ້ ຊ່ວງທີ່ແລກຊື້ໄມ້ແລ້ວກະໄປແກ່ມານຳ ລົງທຶນຊື້ໄມ້ກະ 300,000.
ຈັກລົດ?
ສາມລົດ ກະພໍດີສ່ຳຄ່າຊື້ໄມ້ເລີຍ ໄດ້ຖ່ານມາກະໄປຫຼອກຂາຍ ປະຕີນຮົ່ວ.
ໂດຍ ສູ້ໆ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆ.
ພໍຕີນຮົ່ວ ມື້ນີ້ຕີນຮົ່ວທາງຂ້າງເນາະ ຕື່ນເຊົ້າມາ ມາຮົ່ວທາງຫຼັງອີກ ໂອ້ຍ ເມື່ອຍນຳເລີຍ. ໂດຍ ຝາກໃຫ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ເພິ່ນກໍສູ້ສຸດໆແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ສູ້ກໍບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ ສູ້ເພື່ອປາກເພື່ອທ້ອງຫັ້ນແຫຼະ.
ເຫັນໝົດ
ເຫັນໝົດ.
ບໍ່ດີເດີລູກເດີ.
ໂອ້ຍ ຕາກເຄື່ອງ ຕາກຊີ້ນແຫ້ງບໍ່? ຕາກຊີ້ນແຫ້ງກໍໄດ້ເດີນີ້ເດີ ຕ້ອງຕາກເຄື່ອງ.
ມີຊີ້ນມີຕາກຢູ່ບໍ່ລະ?
ຄັນມີກໍດີ.
ປ້າ ລົດເຮົາສອນ
ຂຸດໃໝ່ປູກຜັກນະ ຜັກບົ້ງ ຜັກງາມໄດ້ດິນຢູ່ແຖວນີ້.
ໂອ້ຍ ພວກເອີຍ ໃຫ້ມັນຕິ່ງນີ້ກໍໄດ້.
ໂອ້ ມັນຕີງໄຫຼລົງ.
ຈັກໜ້ອຍເສົາມັນຊິອັນນ່າ ແອວຂອດອ່ະ.
ໂອ້ຍ ເສົາມັນ
ເທົ່າໃດນະ?
55 ເອື້ອຍມີນາຊື້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຊື້ນະ 155,000.
80.
80 ຈະປ່ຽນໃໝ່ແຫຼະ ຄືວ່າຕອນນັ້ນຈະຊື້
ຊື້ໃສນ້ອງທົງ?
ຜູ້ບ່າວ ບ່າວຊື້ເນາະ.
80 ຫຼັກສີ່ບໍ່?
ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນ ອັນນີ້ນະ
ຕະຫຼາດໃຫຍ່
ຂອງເອື້ອຍວີນານະ ນັ້ນມັນຫັກ ຕີນມັນຫັກແລ້ວ ເຮົາກໍເອົາຂອງນັ້ນເລີຍ.
ດຶງຈົນປະທັດຕາ.
ໂດຍເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍແລ້ວ ຖ່າຍແລ້ວ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ສາວຫຼ້ານະ ຫາກະເຮັດ ຮຽນເຮັດເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຍັງເຮັດຍັງຕັດຄລິບຕັດຫຍັງກໍບໍ່ເປັນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຂໍຮຽນຮູ້ໄປເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຫຼ້າເດີ ກໍໄດ້ເຮັດ ເພື່ອໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ເວົ້າກັນຄືກັນ.
ກໍໃຫ້ບ່າວຈຳໝ່ຳກັບເຂົາສະດວກນີ້ແຫຼະສອນເນາະ. ຈັ່ງໃດກະ ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍຝາກເດີ ບ່າວຈຳໝ່ຳ ບອກສອນແດ່ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໂດຍ ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ເປັນ ສະດວກ ຈັ່ງໃດກໍຝາກແດ່ເດີ.
ໂດຍ ຊິສອນຢູ່ ບໍ່ຮູ້ຫຍັງແຫຼະ ໄປຫາສະດວກຢູ່ເຕົາຖ່ານພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ກໍຝາກໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນນີ້ແຫຼະ. ສະຫຼາກໍເຮັດຫຍັງກໍຍັງບໍ່ທັນເປັນເນາະ.
ຊ່ອຍກັນ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ກະສະຫຼາກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີບ່າວຈຳໝ່ຳ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີນ້ອງພົນ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີນ້ອງຟ້າໃສ. ອຸ້ຍ.